โอ้โห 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 โอ้ย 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 โอ้โห เอาแรงมาจากไหนนี่ลูก เอาพลังมาจากไหนลูก ฮะ เอาพลังมาจากไหน ข้าวต้มกลัว ข้าวต้มวิ่งมานี่เลย ข้าวต้มกลัว เอาพลังมาจากไหนลูก ฮะ โอ้ย หนูเอาพลังมาจากไหน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า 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 พลังเยอะเหลือเกิน พลังเหลือเฟือ พลังเหลือเฟือครับ ดูเขาทำ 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 เอ้า ต้มดึงไว้ ต้มดึงไว้ทำไม เร็ว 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 อ่ะ วิ่ง วิ่ง <laughs> พี่คิมบอกเหนื่อยละ อ่ะ ดูท่านั่งพี่หมูสิเนี่ย โอ้ย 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 ดูท่านั่งพี่หมูสิเนี่ย โอ้ย โอ้ย อ่ะ ต้มไปแล้ว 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 แรงยังเยอะอยู่ครับ แรงเยอะอยู่ครับผม เอา ต้มวิ่งมาแล้ว ต้มวิ่งมาแล้ว อ่ะ พี่หมูมั่ง พี่หมูมั่ง ที่แคบเหลือเกิน แม่ถูกรางวัลที่ 1 <laughs> ถูกรางวัลที่ 1 แม่จะซื้อที่ให้กว้างๆ เลยลูก <laughs> โอ้ย ไวมาก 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 โอ้โห พี่คิมลงทุนมากเลย โอ้โห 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 ไวมาก ไวมาก สุดยอด ไวมาก อ่ะ อ่ะ ไวมากเลย โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากๆ อ๋อ โชกุนอยากเล่นมั่ง อ๋อ คุณเอามั่ง โอ้ย คุณอยากเล่นมั่งเหรอครับลูก คุณอยากเล่นมั่ง คุณชอบอยู่ในอุโมงค์แบบนี้ คุณชอบอยู่อุโมงค์ตัวเนี้ย กลางวันบางทีก็มานอนเล่น โชกุนนะ นอนเล่นอุโมงค์นี้ของคุณจิ๊บซื้อมา คุณจิ๊บซื้ออุโมงค์มาให้ โอ้ย นี่ก็เล่นมั่ง ข้าวต้มเล่นมั่ง ต้มเล่นมั่ง เออ อ่ะ ต้มเล่นมั่ง อ่ะ อ่ะ เอาไปให้พี่หมู ให้พี่หมูมาด้วย ให้พี่หมูด้วย เอาต้ม ต้ม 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 แบ่งกัน แบ่งกัน อ่ะ พี่หมู อ่ะพี่หมูอ่ะโชกุน <laughs> วันนี้ออกกำลังกายพิเศษครับพี่หมูครับ เนี่ยพาลูกออกกำลังกายตอนเย็นครับ จะได้ผอมลงครับจะได้ไม่อ้วนครับ เนี่ยอุโมงค์ประจำเขาเขาชอบ เขาชอบ เอ๊ะ เอ้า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  เอ้า เอ้า <laughs> โอ้เหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหนื่อยแล้วมั้งท่าทางเหนื่อยแล้วมั้งเหนื่อยแล้วก็พักก่อนหนึ่งยก พักก่อนหนึ่งยกนะครับพักก่อนครับลูกพักก่อนครับพี่คิมเหนื่อยแล้วครับลูก บ้านนี้เขามีแต่คนอ้วนอ่ะเอาต่อยกที่สอง ต่อยกที่สองอ่ะสามสีอ่ะยกที่สองคือสามสีอ่ะ บ้านนี้มีแต่คนอ้วนเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป บ้านนี้มีแต่คนอ้วนอ้วนครับมีแต่คนอ้วนครับบ้านนี้ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งจังเลย เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยครับ <laughs> เก่งมากเลยต้มก็รอ ต้มก็รอ อ่ะ โอ้ย เอ้าเอ้านี่ก็ไวมาก <laughs> ไวมากไวมาก ไวมากมากเลย โอ้ย พอแล้วยกที่สอง